เตรียมพร้อมขึ้นบินพี่น้องผมบัด ฉีดอิหยังพ่อลุง ฉีดยาบำรุงบ่
เออ ฉีดยาหน่วยมัน ให้มันหน่วยใหญ่
ฉีดยาหมากเขา
เออ เอาหน่วยมัน เอาหน่วยใหญ่
โดรน โดรน โดรน
ไอ้แล้วก็บรรยายไปนั่นแม่ล่ะ มีคนเขามาเบิ่งเนี่ยบ่บรรยาย
บรรยายบ่ได้ บ่มี บ่ได้ยิน
ค่าเครื่อง
แม่น บ่ได้ยิน โดรนฉีดพ่นสารเคมีครับพี่น้องผม บ่แม่นโดรนพิฆาตเด้อ บ่แม่นโดรนพิฆาตแบบอิสราเอลกับอันฮามาสใส่กันเด้ <laughs> นี่ครับ ทางนี้มันย้อนแสง เขาเจ้าฉีดยาบำรุงเม็ด บำรุงเม็ดข้าวพี่น้อง เฮ็ดให้เม็ดข้าวใหญ่เพิ่นว่า เอาโดรนมาฉีดพ่นครับผม อยู่ใกล้นาพ่อใหญ่ชายนี่แหละครับผม พุ่นครับทีมงานเพิ่น นี่พี่น้อง เป็นจังไดครับ ทันสมัยดีบ่ ทันสมัยมากๆ ถ่ายแต่ว่าวหลายมื้อนี้มาถ่ายโดรน โดรนฉีดพ่นสารเคมี อันนี้บ่แม่นสารเคมี เป็นยาบำรุงครับผม แน่นอนครับ กล้องอาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับผม ครับ เป็นคลิปสั้นๆ จ่อๆ ครับพี่น้องผม ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งความทันสมัยของบ้านเฮา นี่ครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยครับเด้อ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้พ่อใหญ่ชายนำแน่ครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่สองที่ถ่ายเกี่ยว ถ่ายโดรนตัวนี้ อันนี้เพิ่นสิเอาไปเติมน้ำยาครับผม บัดน้ำยาเบิดไปเติมน้ำยาครับผม ตอนลงจอดพี่น้อง ลงจอด โอเค ลงจอดอย่างปลอดภัยครับผม